สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ในช่วงของเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ The Strength ผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะ Nine of Wands เก้าไม้เท้า Two of Cups สองถ้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า The Moon ความกังวล และ King of Wands ราชาถือไม้เท้า สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้นะคะ ได้เริ่มต้นนะ จะมีโอกาสเข้ามาสำหรับคนที่รองาน คนที่ตกงาน คนที่ไม่ได้งาน คุณจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ ได้รับโอกาสเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเข้ามา บางคนได้เซ็นสัญญา บางคนได้ว่าจ้างโครงการต่างๆ ธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน หรือการมองถึงการขยับขยายในเรื่องของการงานในธุรกิจสาขา ขยับขยายสาขาก็ได้เหมือนกัน และได้การสนับสนุน ในช่วงตอนนี้ ตัวชาวราศีกรกฎเอง ตัวคุณรู้สึกว่า งานเยอะอะเด็กถือเหรียญหมายถึงคนที่ทำงานเกินตัวก็ได้เหมือนกัน ได้รับงานใหญ่โครงการโปรเจกต์ชิ้นงานใหญ่ๆหรืองานที่มันท้าทายความสามารถของคุณก็ได้ในช่วงตอนนี้ ถือว่าเป็นงานที่ หนักไหมเป็นงานที่ใหญ่ไหมก็ไม่เกิน กว่ากำลังที่คุณมีอ่ะคุณทำได้อ่ะนะคะคุณทำได้เพราะไพ่บอกว่า strength ไพ่ใบนี้ คือการสู้ ทุกวิถีทางปราบสิงโตได้อะเป็นคนที่สู้เป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่มีหัวใจที่แกร่งอะ ไม่ว่างานจะ หนักจะเยอะจะใหญ่หรือต้องแก้ไขปัญหาต่างๆอะ แต่ก็สามารถหาวิธีทางและก็ทำมันได้จนสำเร็จจนผ่านไปได้ประมาณนั้น อาจจะมีความกังวลมีความอะไรบ้างนะคะมองดูสถานการณ์อยู่แต่ก็ มันก็ต้องผ่านไปได้ ด้วยพลังใจพลังกายที่ คุณมีอะ power ที่คุณมีที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยของการสู้อยู่แล้ว สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้ สำหรับคนใกล้ตัวนะคะบุตรบริวารญาติพี่น้องคนใกล้ชิดในช่วงตอนนี้เขาก็ช่วยเหลือคุณอยู่นะแต่เหมือนกับว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้าง ที่จะ ลำบากเหมือนกันนะคะเหนื่อยลำบากเหมือนกันแต่เขาก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่ Two of Cups คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด คู่รักก็ได้นะคะบุตรบริวารก็ได้เหมือนกันได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนอ่ะเป็นอีกแรงหนึ่งอ่ะช่วยผลักดันคุณให้คุณประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะสิ่งที่พยายามแก้ไขในช่วงตอนนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอาจจะ มีเรื่องราวภายในครอบครัวแหละต้องช่วยต้องต้องช่วยเหลือกันไปนะคะต้องช่วยเหลือต้องช่วยเหลือต้องให้งานเขาทำอะค่ะอืมต้องให้งานเขาทำนะอย่าให้เขาอยู่เฉยๆนะคะต้องหางานให้เขาทำนะคะเขาจะได้มีประโยชน์เขาจะได้รู้สึกว่ามีคุณค่าคนเราต้องทำงานนะถึงจะมีค่านะคะต้องทำงาน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือคุณจะได้พบได้เจอค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามาเยอะนะคะมีคนส่งมอบงานมาให้คุณอยู่เรื่อยๆในช่วงตอนนี้บางครั้ง ภายในใจของชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะรู้สึกมีความกังวล กลัวทำไม่ได้ กลัวเดินกลัวไปต่อไม่ได้กลัวผิดพลาดอะไรประมาณอะไรประมาณนั้นกลัวมี มันจะมีความกังวลเกิดขึ้นน่ะเนื่องจากว่างานเขาส่งต่อเข้ามาค่อนข้างที่จะ เยอะบางทีมันเกิดความ กังวลเกิดความกังวลว่าเอ๊ะนะไปต่อได้ไหมนะคะแต่ให้คุณมั่นใจไว้เลยสำหรับชาวราศีกรกฎคุณจะทำมันได้ อาจจะเป็นความกังวลความกลัวเล็กๆน้อยๆกลัวผิดพลาดแต่ให้คุณมั่นใจว่าคุณจะทำมันได้เพราะใบสุดท้ายของคุณคือ King of Wands การประสบผลสำเร็จนะคะ การได้เริ่มต้นงานที่ดี ความมั่นคงในชีวิตบางคนได้งานใหม่บางคนได้ในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนกิจการการงานต่างๆคือการเริ่มต้นอะและมันมั่นคงด้วย King of Wands ราชาถือไม้เท้าเลยนะคะคือที่สุดอะของการเริ่มต้นที่ดีและตามมาด้วยในเรื่องของความมั่นคง เริ่มต้นอย่างสวยงามให้คุณมั่นใจได้เลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้ ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้และการอยากจะบอกอะไร เพิ่มเติมให้ชาวราศีกรกฎไหมในเรื่องของการงาน The Tower อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน ในช่วงตอนนี้ การงานของคุณ จะได้งานแบบลับๆจะได้งานที่ อาจจะเป็นงานพิเศษ นะคะเป็นงานพิเศษ หรืองานที่ได้มาแบบเสน่หาก็ได้เหมือนกัน มีหลายโครงการที่คุณต้องเลือกที่ต้องต้องคิดและก็บริหารจัดการให้ได้ในในช่วงตอนนี้นะคะมีหลายเรื่องราวคุณจะเป็นคนที่ ทำ ต้องตัวคุณเท่านั้น อาจจะเยอะหน่อยแต่ต้องอดทนไพ่บอกว่า ต้องอดทนจะมีหลากหลายโครงการงานเข้ามา แต่คุณจะต้องอดทนแล้วคุณจะ ผ่าน ในเรื่องของการงานของคุณไปได้ในช่วงนี้แม้จะเยอะแต่คุณก็ทำมาได้สำเร็จสิบไม้เท้าคือความสำเร็จคือการสู้อ่ะ ถึงแม้จะเยอะจะหนักจะมากแต่คุณก็สู้คุณจะ มีเทคนิคมีวิชามีความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละนะคะที่จะ พิชิตกับทุกงานที่เข้ามากับความท้าทายที่เข้ามาในช่วงตอนนี้ ประมาณนั้น ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะการเงินในช่วงตอนนี้เริ่มต้นที่ดีนะบางคนได้เงินพิเศษบางคนได้เงินจาก กองทุนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจากหลักทรัพย์ก็ได้เหมือนกันมันจะมีเงินเข้ามาในช่วงตอนนี้เงินก้อนโตเลยนะบางคนได้จากสัญญาหรือเซ็นอะไรอนุมัติสักอย่างในช่วงตอนนี้แต่เป็นเงินก้อนโตได้เงินก้อนนะประมาณนี้นะคะในช่วงสำหรับตอนนี้และก็ถ้า ได้มาแล้ว เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงตอนนี้รายรับรายจ่ายของชาวราศีกรกฎ ส่วนมากจะช่วยนะ จิตใจดีบางทีช่วย ก็ช่วยคนรอบๆตัวนั่นแหละ ญาติพี่น้องบุตรบริวารคนใกล้ชิดนะคะ ถึงได้บอกอาจารย์บอกว่า หางานให้เขาทำ อย่า อย่า ทำอะไรให้เขารู้สึกเคยชินเคยตัวกับการที่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เขาทำงาน อืม ถึงจะ มีคุณค่า ถึงจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาได้รับไป ถ้าได้อะไรมาง่ายๆ เขามักจะไม่เห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อาจารย์บอกก็คืออยากที่จะให้คุณให้ให้เขารู้จักคุณค่าของสิ่งที่ได้รับมา ประมาณนั้นนะคะ การเงินของคุณที่บอกไปก็จะได้รับเงินก้อนเงินทุนนะคะ ได้เยอะอยู่ในช่วงตอนนี้ได้พอที่จะ ตั้งหลักปักฐานได้เลยสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะได้มาจากญาติพี่น้อง แล้วก็ดีที่ยังมีหุ้นส่วนที่ยังคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ และอีกอย่างคุณจะไม่ขัดสนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เพราะคุณเป็นคนที่ มัธยัสถ์เป็นคนที่ ใช้เงินเป็นอะใช้เงินเก่งไหมเก่ง เก่งแต่ก็ใช้เงินเป็นนะคะ รู้จักวิธีการบริหารจัดการที่ดีเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อดทน แล้วก็ เป็นคนที่ฉลาดนะ ในช่วงตอนนี้รู้จักวางแผนในการใช้เงินเป็นเป็นอย่างดีอ่ะ อืม ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้ละกันสำหรับ ในเรื่องของการเงิน อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม สำหรับชาวราศีกรกฎ Page of Swords เด็กถือดาบ ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น ความ ความดื้อ ความไม่เข้าใจ ความเอาแต่ใจของคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ ของคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาตัวคุณ บุตรบริวารลูกน้องก็ได้เหมือนกัน ระวังเขานำปัญหามาให้คุณช่วยแก้ในช่วงตอนนี้ King of Pentacles คุณจะได้มาซึ่งความสำเร็จ คุณจะได้มาในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินต่างๆ อาจจะได้จากมรดกตกทอด รถบ้านที่ดินจากคนที่มีอายุเยอะมากกว่าตัวคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลบุคคลนี้ คนที่เขามีตำแหน่งมีหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีหลักทรัพย์อ่ะ อืม นะคะ เป็นคนที่ดูดีมีฐานะ จะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลนี้ สำหรับในเรื่องของการเงิน ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงตอนนี้นะ ความรักของคุณก็ดูแฮปปี้นะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ ก็คือ เป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันเป็นความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรัก ในช่วงนี้มันหมายความว่าต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน คอย support ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอย่างดี อืม อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน การสร้างครอบครัว บางคนได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ได้เจอคนที่อายุน้อยมากกว่า แต่เขาก็สู้แล้วเขาก็ขยัน เขาก็อดทน เขาก็คอย support ช่วยเหลือคุณ บางคนได้ร่วมลงทุนธุรกิจกับคู่รักที่บอกไปคู่รักมาสนับสนุน คู่รักมาช่วยเหลือ อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะลำบากหน่อย แต่ก็เหมือนกับเข้าใจอ่ะ เหมือนกับเข้าใจซึ่งกันและกันในในช่วงตอนนี้ หรือมีความกังวลความลังเลแต่อีกฝ่ายก็คอย support คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันอ่ะ ดูแลกันไปตลอด ดูแลกันแบบยาวๆอ่ะ แบบเป็นคู่ที่ไม่ได้ทอดทิ้งกัน แม้จะทุกข์จะยากจะลำบากก็คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันมามาโดยตลอด แล้วสุดท้ายอ่ะ คุณก็จะได้ในเรื่องของความมั่นคง ความรักที่มันผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านความทุกข์ ความยากมาด้วยกันอ่ะ มันจะรักกันมากขึ้น มันจะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม Nine of Swords เก้าดาบ มีความกังวล มีความสับสน มีความทุกข์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ The Wheel of Fortune ให้ยอมรับกับโชคชะตาที่มันเกิดขึ้นที่มันเข้ามา มันย่อมมีอยู่แล้วล่ะ อุปสรรคมีปัญหา มีความเครียด มีความกดดัน แต่มันจะผ่านไปได้ The Wheel of Fortune ไพ่บอกว่ามันคือโชคชะตา และคุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวคุณ คุณจะผ่านมันไปได้ ด้วยความเข้มแข็งความอดทน King of Swords ราชาถือดาบ ด้วยความชัดเจน ความชัดเจนการพูดคุยกัน สิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นนะ นะคะ Six of Cups หกถ้วย คือความรู้สึกความรักความผูกพัน ความห่วงใย สถานที่เดิมๆ คนเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่ยังรักที่ยังผูกพันกันอยู่ มันก็ยังมีความแน่นแฟ้นอยู่นะคะ ความรักมันยังเหลืออยู่ประมาณนั้นในความสัมพันธ์ อ่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ แต่ถ้าจะดูคลิปความรักเดี๋ยวไปดีไปดูคลิปหน้านะคะ คลิปถัดไปจะเป็นแบบฉบับเต็ม ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือสถานะไม่ชัดเจน อาจารย์จะแยกให้เป็นคลิปอยู่นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ